ปกติเราดูเป็นสายฝอและหลังสุดนี้เราก็เพื่อนเรียกว่าสำนึกรักบ้านเกิด ไปบอกเขาด้วยพี่ฝากไปบอกเขาด้วยเพื่อนเพื่อนเขาต้องมีฮิปฮอปเหลืออยู่อยากได้เมียเป็นฮิปโปไหม ใครจีบใคร
ส่งเพลงให้กันว่ะ
ถ้าผู้ชายส่งมาจีบพี่อย่าส่งเพลงมาส่ง statement มา เพลงกูหาเปิดฟังได้กูเป็นนักร้องเดี๋ยวกูฟังเอง มีความสุขจังเลยอ่ะอ๋อ นี่
เราไม่มีสัญญาณการไฟไหม้ใช่ไหมคะ
ไม่มี
ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ
ขายของเล็กๆมาเยอะแล้วนะจ๊ะวันนี้แม่จะขายของใหญ่ๆบ้างล่ะจ๊ะ ใหญ่พอไหมจ๊ะ ตู้เย็น Haier Gen 3 นะคะ ตู้เย็น Generation ใหม่จาก Haier Design Luxury นะคะวัสดุเป็นกระจกพรีเมียม Glass Door เงาวับมีจอ LED Control Panel เอาไว้ไม่ต้องก้มหาที่ปรับอุณหภูมิให้ยุ่งยากปรับจากจอนี้ได้เลยจ้ะ มีที่จับด้านข้างเปิดปิดได้สะดวกข้างในกว้างขวางมากนะคะจุได้ถึง 11.4 คิวแบ่งช่องเก็บอาหารหลายช่องแต่ละช่องก็สามารถปรับอุณหภูมิให้ต่างกันได้ด้วยเขามีช่องอัจฉริยะ Magic Room ที่สามารถปรับอุณหภูมิให้เป็นช่องแช่แข็งได้ช่องเย็นก็ดีปรับได้ตั้งแต่ 5 องศาถึง -18 องศาอากาศแบบนี้นะคะขอทำน้ำอัดลมวุ้นกินกันหน่อยละกันเอาน้ำอัดลมแช่ช่อง Magic Room นะคะกดปรับอุณหภูมิไปที่ -10 องศาเรียบร้อยแช่ไว้ก่อนนะคะขอไปซ้อมร้องเพลงกันแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว ร้องเพลงไม่ใช่เชิดสิงโตแม่
ซ้อมร้องเพลงจนคอแห้งแล้วอยากกินอะไรหวานๆเย็นๆวุ้นๆหน่อย วินี่เป็นวุ้นแล้วทันใจดิฉันจริงๆ วุ้นวุ้นวุ้นวู ได้ดั่งใจแม่มากถ้ามีตู้เย็น Haier Gen 3 อยู่ที่บ้านนะคะก็ทำเครื่องดื่มวุ้นเย็นๆอย่างนี้ได้ง่ายๆเลยนะคะหรือถ้าแช่ของสดอย่างเนื้อปลาแซลมอนนะคะไม่ต้องไปแช่แข็งเอาเข้าช่อง Magic Room ได้เลยถ้าใครสนใจอยากได้ Haier Gen 3 ไว้ที่บ้านนะคะก็หาซื้อได้ง่ายๆที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปหรือช่องทางออนไลน์ Lazada Shopee JD Central จ้ะตู้เย็น Haier เขาเป็นตู้เย็นแบบประหยัดไฟเบอร์ 5 ด้วยนะจ๊ะที่สำคัญรับประกัน 10 ปี ดูดิมันเป็นวุ้นน่ะ
ไม่ชอบโค้กชอบเบียร์วุ้นมากกว่า
คือดาหน้าไทยๆมากผิวสีแดงผิวแดงๆของดาอย่างเงี้ยปกติเราดูเป็นสายฝอและหลังสุดนี้เราก็เกิดเพื่อนเรียกว่าสำนึกรักบ้านเกิด
<laughs>
อะไร
คือเวลาแบบอย่างเงี้ยจะเกลียดคอมเมนต์เพื่อนมาก
ปกติเราไม่ได้เลือกหรอกนะว่าเราสายฝอถูกว่ามันไม่ได้เราไม่ได้เลือกหรอกว่าสายฝอ
ไม่ได้เลือกพี่ คือเราสบายใจเอาความสบายใจแต่คิดว่าพักหลังๆที่มีแบบเดทหนุ่มแบบต่างชาติหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนแบบว่าตอนช่วงที่เราทำงานเยอะๆอะค่ะเราเจอศิลปินต่างชาติเยอะแล้วเรารู้สึกว่ามันคลิกเพราะว่าเขาอาจจะมีแบบเปิดโลกเปิดหัวมากกว่า Open Mind Open
เขาเปิดหัวอีกแล้ว
ทำไมหรอ
เขาเปิดหัวมากกว่าอะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพูดผิดตรงไหน
ถูกแล้วแต่ฉันเนี่ยชอบตีความให้ฉันสบายใจนะ
หรอแบบ <laughs> เขาแบบ open minded เขาแบบอะไรแบบเขาความคิดของเขาอาจจะแบบถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงที่ดูดื้อๆหน่อยเขาน่าจะรับได้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าหรือเปล่าในความคิดของเราตอนนั้นค่ะ
ไปได้คุณเดนิสมาจากไหนเนี่ย
ได้มาจากไหนเลยคะ
บอกเขาหน่อยว่าได้มาจากไหนเขาเป็นอะไร
เขาเป็น the gang ฮิปฮอปสมัยไทเทเซาไซ
I don't wanna wake up,
แรกๆเลยค่ะคือทำงานด้วยกันกับไทเทดาก็เริ่มรู้จักเขาละตีไป12 ปีที่แล้วละกันเป็นเพื่อนกัน10 กว่าปีแล้วค่ะพี่คิม
ดูอบอุ่นคือผู้ชายสไตล์ฮิปฮอปจะดู bad boy แต่ว่าดูรักผู้หญิงดูอะไรเงี้ยไปบอกเขาด้วยพี่ฝากไปบอกเขาด้วย เพื่อนๆเขาต้องมีฮิปฮอปเหลืออยู่ อยากได้เมียเป็นฮิปโปไหม
อย่านะทุกคนหุ่นพี่คิมเนี่ยฮิปฮอปไม่เอาตัวเล็กนะจ๊ะอย่ามาไซส์ S แบบแขนรีบๆขารีบไม่เอานะพี่คิมลุกนี่ ต้องแบบ crazy in love ใช่ไหมอ่ะมาตืออ่ะ
อันนี้มันเป็น big mama นะ
ลองแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บ
ไม่ได้เดี๋ยว
พี่คิมได้เลยอ่ะบ้านทงบ้านท้ายแขกบอกมันพูด
เขาเอาฉันไปเป็นแม่หรือเป็นเมีย
<laughs> พี่แต่ว่าสาวไซส์นี้ได้เลยฮิปฮอป
อ่ะคนนี้ อ่ะ คนเนี้ยเขาเป็นที่ถูกใจเราตรงไหนตอนไหนจากเพื่อนใช่ไหมเพื่อนใช่ไหมที่คบกันมา10 กว่าปี
ค่ะเอาเป็นว่าเป็นเพื่อนกันเนี่ยแล้วเราคิดว่าหลายๆคนนะคิดว่าช่วงโควิดเนี่ยมันเป็นช่วงที่ bad ที่สุดคือช่วงนั้นเนี่ยดาก็ยังไม่ได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลงอะไร
ค่ะ
ดาก็โทรหาเพื่อนทุกคนเลยค่ะที่จะเป็นเครือข่ายในการแบบว่าหาโปรดิวเซอร์หรือว่าหาทีมงานเราก็จะมีเพื่อนคนไทยเนาะที่มี station ตามต่างประเทศต่างๆเพราะว่าเขาก็อาจจะได้ความรู้แล้วก็แบบเขามีpotential
อ่าอ่า อืมอืม
ที่จะไปแบบทำงานกับโปรดิวเซอร์เก่งๆเราก็ไปแบบไปจีบทุกคนเลยแบบว่าอ่ะเธอนี่นี่นี่แล้วก็มาถึงคราวของเดนิสคุยงานอย่างเดียวเลยพี่คิม
อืมอืม อืม
ช่วงแบบ3 เดือนแรกนี่เราคุยกันเรื่องงานจนมันมีช่วง moment ที่คลิก
จากเพื่อนมาเป็นแฟนมันต่างกันไหม
คือเอาเป็นว่าช่วงตอนเด็กๆอ่ะบ้าๆบอๆกันหมดแหละเป็นช่วงที่เต็มที่เกิดชีวิต6 โมงเช้าไม่กลับบ้านหรอกมาอยู่ไหนกันก็ไม่รู้
เออ
แล้วเคยพูดอย่างหนึ่งว่าอย่าไม่อยากได้แรปเปอร์เลยอ่ะเจ้าชู้แบบ ไม่เอาไม่อยากเดทแรปเปอร์ไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเจอแบบพูดเพื่อนผู้ชายซ่าๆมาเยอะไง
เราไปเจอตามงานปาร์ตี้ถูกปะพวกแรปเปอร์เขาจะอยู่ในงานปาร์ตี้
ใช่ใช่ใช
มีหน้าพว่กมึงกูไม่ได้เลยผัวแรปเปอร์ อยู่แต่ร้านข้าวต้ม มีอาแปะอาเฮียอาเจกเดินผ่านไปผ่านมาไม่ได้แรปเปอร์
เลิกงานก็ไปแสนชัยจะเจอใครอ่ะ
แล้วอ่ะต่อว่า
อ่ะ ก็แตกต่างกันค่ะเพราะว่าเรามาเจอกันช่วงโตแล้วอ่ะช่วงโตแล้วมันกลายเป็นว่าอยากจะลองคบหรือเดทกันอ่ะมันก็ใช้ความคิดที่มันแบบใช้สติมากกว่าหัวใจมากขึ้นนะคะ
ใครจีบใคร
พร้อมๆกันนะก็พอๆกันแหละ
เฮ้ยจากงานมันข้ามไปมันต้องมีจุดที่มัน spark อยู่จุดหนึ่งอะ
ส่งเพลงให้กันว่ะ แค่นั้นแหละ
แล้วมันอะไรส่งเพลงก็ส่งเพลงไม่เห็นจะอะไร
ส่งเพลงจริงๆพี่คิม
ไม่งั้นพี่จะได้ผัวเป็นโปรดิวเซอร์ไม่รู้กี่สิบคนเลยกูส่งเพลงอยู่นั่นอะ ยังไงมันส่งยังไงไหนบอกพี่เผื่อจะได้
ไม่ เป็น moment น่ารักน่ารักแล้วเป็นจุด spark ละกันก็คือตอนแรกแค่ส่งเพลงว่าแบบตอนนี้ฟังเพลงแบบไหนอยู่แล้วแบบอยากทำศิลปินในอนาคตเนี่ยจะทำแนวไหน
อะไรแล้วโดนไปโดนเพลงอะไร
I'm so in love with you
วะ
You make me feel so brand new
โรแมนติกเนอะสถานถึงมดลูกค่ะคุณเพลงนี้
ผู้ชายส่งมาเป็นเพลงอะไร
อะไรนะ
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
ไม่อยากพูดคำหยาบเลยอี ถ้าผู้ชายส่งมาจีบพี่อย่าส่งเพลงมาส่ง statement มา ชั่วโมงนี้เพลงกูหาเปิดฟังได้กูเป็นนักร้องเดี๋ยวกูฟังเองมึงไม่ใช่นักดนตรีมึงส่ง
อ่า
statement มาคือเรา spark กันตรงจุดนั้นแล้วจุดอะไรที่เขาน่ารักอ่ะคนนี้น่ารักว่ะเอาเลยแล้วกันอย่างเงี้ยน่ารัก
ดาไม่รู้ว่ายังมีอยู่ไหมนะคะที่แบบคนคุยกันแบบทุกวัน2 ชั่วโมง3 เดือนติดอะคุยกันตั้งแต่กันยายนกันยาตุลาพฤศจิกาเขาบินมาใช่ไหมคะช่วงธันวาก็แสดงว่าคุยกันอะ3 เดือนติดทุกวันเขาก็มา quarantine ที่เมืองไทย14 วันแล้วก็คือแบบมันเหมือนแบบเรารู้จักกันมานานมากแล้วอะค่ะแล้วพอมาอยู่ที่นี่ด้วยกันมันเหมือนมันไม่ต้องคุยอะไรมากแล้วอะค่ะมันกลายเป็นการศึกษากันไปเรื่อยๆแล้ว
ก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนหน้าแล้ว อะไรที่มันดูมุ้งมิ้งมีจุดมุ้งมิ้งเขาเรียกว่าอะไร
อืม babe ไม่ใช่ babe ที่เป็นหมูนะคะ
เบฟที่แปลว่าที่รักอะเนาะ ถ้ามันเรียกพี่เบฟพี่กระโดดถีบเลย กูว่าคำความหมายหมูอย่างเดียวแล้วไม่ใช่อย่างอื่นละ
อย่างเช่นคือโตแล้วไหว้พระคือเป็นเด็กไทยเลยนะโมนานมากสวดมนต์นานกว่าเราใดๆทำกับข้าวที่ได้ออกมากินข้าวคือต้องเซตอาหารเอาไว้แล้วเขาก็บอกว่าเราต้องกินก่อนออกนะเขาบอกว่าเขาต้องดูแลดาเหมือนที่เขารักแม่เขาแค่ไหน คือได้อะบอกผู้หญิงทุกคนไว้ว่าถ้าผู้ชายพูดอย่างนี้กับเราอะคือ เขาใช่แล้วแหละ
คุณยายเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิต
ได้เลยค่ะเป็นเจ๊ดันตั้งแต่เด็กเลยค่ะใช
ยัง่ไงคุณยายดันยังไง
คุณยายจะเป็นคนพาไปแต่งหน้าทำผมนู่นนี่นั่นเวลามีกิจกรรมโรงเรียน
ทำไมเราถึงโตมากับยายทำไมเราไม่ได้โตมากับพ่อแม่มากกว่า
โตมากับ ดาว่าครอบครัวข้าราชการโดนทุกคนหลายคนค่ะเพราะที่แบบว่าพ่อแม่ไปทำงานข้าราชการ8 โมงถึง6 โมงเย็นอะไรแบบนี้ก็เลยจะต้องอยู่กับคุณยายแล้วก็คุณยายก็เป็นคนที่ชอบดนตรีเพราะว่าคุณตาทวดเลยเนี่ยก็คือเล่นดนตรีคุณยายบอกว่าดาเหมือนคุณตาทวดคนเดียวเท่านั้นที่แบบเล่นลิเกเล่นดนตรีแค่นั้นเลย
เหตุการณ์ที่คุณยายกับเราร่วมกันแล้วเรารู้สึกประทับใจคิดกี่ทีน้ำตาจะไหลโมเมนต์นั้น
น่าจะเป็นช่วงที่ขโมยตังยาย นะคะ
<laughs> มันน้ำตาจะไหลตอนไหน
คือไม่ไหวแล้วอะช่วงนั้นคือแบบตังหมดแล้วพี่คิมช่วงทำวงอะและถ้าใครทัน Hot Wave Music Award ช่วงนั้นอะช่วงแบบเด็กม.ปลายประกวดดนตรีคือมันใช้ตังเยอะมากนะนั่งรถตู้นั่งรถบัสซ้อมดนตรีค่าห้องซ้อมทำยังไงดีตังหมด ก็คือคุณยายอะมีแบงค์พระอะที่แบบอยู่ในกรอบอะ ไม่ค่อยมีเรื่องแซะๆแต่เป็นเรื่องที่จำไปจนแบบจำไปจนตายว่าอีแบงค์นั้นนะพาฉันมาไกลมาก
ไปขโมยมาเท่าไหร่
500
ตรงไหน
กรอบหลวงพ่อคูณค่ะ คือยายเป็นแม่ค้าแล้วยายอ่ะได้ใบเนี้ยมันเป็นแบบลายเซ็นหลวงพ่อคูณ
มันหยิบใบเด็ดไปเลยอะ รู้ไหมว่าถ้าทุกวันนี้ยังมีอยู่มูลค่าเท่าไหร่
นั่นน่ะสิ ดาวก็
แต่หนูไม่ไกลเกินกว่ามูลค่าของสิ่งนั้นแล้วตอนนี้
ไม่เป็นไรค่ะเพราะหลวงพ่อคูณบอกให้ขอให้มึงรวย เราก็อาจจะได้รับส่วนกุศลและคำอวยพรจากหลวงพ่อคูณแล้วนะตอนนี้ค่ะสาธุค่ะ
แล้วยายจำได้ไหม
ยายจับได้แล้วยายไม่ว่าอะไรเลยยายยิ้ม <laughs> ยายก็แบบอ้าวเอาไปแล้วเหรออ้าวแล้วจะเอาอะไรใส่กรอบแล้วทีเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ
ตอนคืนให้คุณยายอ่ะเด็กเราจะมีการคืนเราเอามาเวลาเราคืนให้คุณยายใส่มือเราคืนไปเท่าไหร่ในชีวิตเราเราเคยให้เงินจากคุณยายเยอะที่สุดเท่าไหร่
ดาก็คืนคุณยายเป็นบ้านไปเลยค่ะ
นี่
แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยแหละก็คือได้แรง support ได้แรงลงทุนจากครอบครัวพี่เพื่อนพี่น้องเนาะสุดท้ายก็มันจะทำให้เขาภูมิใจแหละในวันที่เราสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจเนาะ
เราใช่ไหมที่บอกยายว่าหลานคนนี้แหละจะทำให้คุณยายภูมิใจที่สุดและถึงตรงนี้อ่ะหนูคิดว่าหนูทำเสร็จหรือยังในสิ่งที่หนูพูด
จะบอกว่ามันสำเร็จไปท่อนหนึ่งแล้วกันค่ะสำเร็จไปท่อนหนึ่งจริงๆแล้วเรามีอะไรต้องพิสูจน์แล้วก็ support เรื่อยๆแหละค่ะ
มีความสุขจังเลยอ่ะอ๋อ ช่วงนี้แม่เน้นอาหาร Delivery นะคะวันนี้เป็น Delivery นะคะของร้านโดนาเบะค่ะเขามีหน้าร้านอยู่ที่โครงการ RCA ถนนเพชรบุรีนะคะเปิดให้บริการมากกว่า 16 ปีแล้วค่ะเป็นร้านซุกี้ยากิชาบูและยากินิคุแบบ à la carte ค่ะสไตล์ญี่ปุ่นมีทั้งเนื้อชั้นนำจากต่างประเทศหมูครบ
เนื้อชั้นดีแม่ เนื้อชั้นดีนำเข้าเมื่อกี้แม่แบบเนื้อชั้นนำ
อีฟุก อีมึงนั่งเงียบเลยนะให้เป็นความผิดของโกกูยิ่งแก่อยู่กูหากูเลอะเทอะมึงก็ มีทั้งเนื้อนำเข้าจากต่างประเทศนะคะหมูคุโรบุตะสายพันธุ์ญี่ปุ่นแท้อาหารทะเลและชุดอาหารกลางวันราคาประหยัดอีกกว่า 20 เมนูค่ะ ดาเธอกินไม่ได้เพราะว่าคุณเดนิสกำลังทำสเต็กรออยู่ที่บ้านให้ฉันกินไปก่อน
ฮะ
เราเริ่มจากนี้เขาจะมีน้ำมันใส่นี่มาให้ก่อนนี่หูซูซาซูซามากคุณคะต้นหอมญี่ปุ่นใส่ลงไปหอมใหญ่ใส่ลงไปเราก็จะให้มันไหม้นิดนึงแล้วมันจะหอมอย่างนี้นะคะเราก็จะเอาเนื้อนะคะใส่มีเนื้อแรกเลยนะคะคือเนื้อทาจิมะวากิว A4 เนื้อสันคอนำเข้าจากญี่ปุ่นใส่ไปสัก1ชิ้น อันที่สองนะคะเป็นเนื้อทาจิมะวากิวเนื้อสันนอกจากออสเตรเลียนี่
เราไม่มีสัญญาณการไฟไหม้ใช่ไหมคะ
ไม่มี ผัดพอหอมๆนะคะนี่
เฮ้ย
และเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำซุปลงไป
เสียงตืดไม่ใช่เสียงข้างบนใช่ไหม
เสียงเตาครับ
มีความสุขจังเลยอ่ะอ๋อ โอ้น่าจะดีเห็นไหมหอมมากเลยคุณผักที่นี่เขาดีงามคุณดูเพลงมาแล้วไม่ได้เลยอ่ะ
เราก็มอง
บุญเลิศลีลาต้องมา
แม่เต้นเป็นซะแบบ
อ้าวฉันจริงจังกินก็จริงจังเต้นก็บุลเลอร์ลีลาจริงจังออกสเต็ปหรือจะให้ฉันเต้นอีกเพลงหนึ่งเขากำลังมาแรงแป๊บเดียวอาทิตย์เดียวหลายล้านแล้วนะจ๊ะ
เพลงอะไรครับ เพลงอะไรครับแม่
ของใครค่ายใหม่ชื่อค่ายอะไร
28 Recording Label นะคะ
28 28นะคะ
ใช่ วันนี้ แม่กินไป
อ่านเนาะ
เดี๋ยวเราจะ entertain อยู่
เดี๋ยว ระหว่างนี้เราก็ใส่ผักไปแล้วให้นาง entertain เราไปนะจ๊ะ
ร้องจบเดือดพอดี ถ้าเธออยากอยู่ถ้าเธออยากไปถ้าเธอโอเค I'm still riding with you I'm still riding with you Oh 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 ถ้าเธออยากอยู่ถ้าเธออยากไปถ้าทนไม่ไหว I'll say goodbye you I'll say goodbye you Hey, hey, ah, มา One time for the west side, two time, three time for the west side.
Yeah, one time for the west side, two times, three times for the west side, yeah. One time for the west side, two times, three times for the west side, yeah. One time for the west side, two times, three times for the best side, yeah. ถ้าเธออยากอยู่ถ้าเธออยากไปถ้าเธอโอเค I'm still riding with you. I'm still riding with you. Oh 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 ถ้าเธออยากอยู่ถ้าเธออยากไปถ้าทนไม่ไหว I'll say goodbye to you. I'll say goodbye to you. Oh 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 oh.
เพลงน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วก็มีคนที่เขา cover แล้วก็เล่นเอามาเล่นใน TikTok เยอะมาก
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่หลายคนเริ่มอยู่บ้าน รอบสาม
นี่เราก็เติมน้ำลงไปอีกนะถ้าดีมากคุณ
อ้าว
มัน real มัน real ต้องบอกว่าร้านโดนาเบะเนี่ยนะ พี่ชอบมากเลย ไอ้หม้อของเขาเป็นหม้อเหล็กแบบของญี่ปุ่นแท้เลย ซึ่งมันดีกว่าหม้อสเตนเลสธรรมดาทั่วไปตรงที่ว่ามันจะเก็บความร้อนได้ดีมาก การกินชาบูที่ดีมันจะต้องเก็บความร้อนแบบนี้เลยนะจ๊ะ
แต่ถ้าจะให้ดีต้องมีผู้ชายมานั่งป้อนใช่ไหมคะ
ใช่ ต้องมีผู้ชายมาคุกให้เราด้วย พอเขาคุกเสร็จนะเราอิ่มเรียบร้อย แล้วก็กินเขาด้วยแล้วเราก็เข้าคุกวงในทีหลัง ดูดิ อยากให้ซื้อไปกินที่บ้านน่ะอ๋อเริ่มเดือดแล้วค่ะ นี่มึงคิดว่าพวกเราจะสามารถจ่ายค่าลิขสิทธิ์ได้เยอะแค่ไหนเล่นกันนะ
เล่นเลียราดมาก
เล่นเลียราดก็เลียก็ราดขนาดนี้ อันนี้นี่หน้าตาดีมาก กิน ซอสมันหอมมากมันมีความเป็นญี่ปุ่นมากเลยอ่ะ ดูข้าวนิดนึง ข้าวที่นี่เขาก็ใช้ข้าวญี่ปุ่นดูเดเม็ดมันจะอ้วนๆสั้นๆตายแล้ว หอมแล้วก็สุกกำลังดีอร่อยมากเลยอ่ะตายแล้วคุณ
นี่คือหิวจริง
บันดันไน has come
คนละเพลงกันอีก
ฉันมีความสุขมากเลย อร่อย
พี่คิมไม่ทานอะไรบ้างดีกว่าชีวิตเนี้ย
จริง งูจระเข้ตะภาพน้ำ
ได้ป่ะ
กินมาหมดแล้ว
ตู้เย็นพี่กินยัง
เดี๋ยวไม่มีที่แช่ของไม่ยังกินไปแล้ว โดยเฉพาะตู้เย็นไฮเออร์ น่ากินมาก ดูเนื้อของเขาโอ้โหดู มึงไม่คิดจะประกอบเพลงให้กูมั้งไง
ก็นี่ไงเพลงเนื้อไง ค่ำคืนนี้
คนละเนื้อ คนละเนื้อโอ้โหแกว่งสองทีมันจะได้สีชมพูแบบนี้ขึ้นมาโอ้ย
นั่นแหละเอาละ ย
น้ำจิ้มเขานะคะก็จะมีน้ำจิ้มพอนสึนะคะสีดำๆนี้น้ำจิ้มงาน้ำจิ้มเผ็ดนะคะแล้วก็ไข่ไก่สดเราจะเริ่มต้นจากจิ้มไข่ไก่สดก่อน
พี่คิมคะ โอ้ยเรียกไม่ทัน อยากได้ฉากแบบแอะ
ตั้งไงนะ
แอะ
แอะคืออะไรอ่ะ
แบบค้างไงแบบเด็กกวนไงคนจะกินไง
อ๋อโอเค
หยุดเขาไม่อยู่หรอกอะไรก็หยุดเขาไม่อยู่
แต่จุดฉันไม่อยู่ อยากลองเนื้อนี่ ทาจิมะวากิว A4 A4 นี่แบบ คือคิงอ่ะ ถ้าเป็นไพ่ก็คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ
คือมันต้องเป็นสีนี้แล้วก็แบบแทรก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 เล็กๆมีสายแบบสายมันเล็กๆแทรกแทรก
ใช่ โอ้อันนี้แบบว่าดีงามอ่ะแล้วดูแล้วน้ำซุปนี่จะอร่อยมากเลยอ่ะ
เวลาเราไปทานที่ร้านเราชอบทิ้งให้มันข้นๆอ่ะ
เออใช่หลังๆแล้วกินหลังๆสุดนี้จะดีมาก
ค่ะ ใช่
โอ้โหดู
ร้อนนะ
ว้า
ร้อนนะ
วตะกี้จะเล่นมุกอะไรนะ
ต้องหั่นช้าๆนะ
อันนี้เลยดา
พี่เกมคะ
เฮ้ยนี่เห็น
เออ ได้
ต้องมีซาวด้วย
อ่า
เนื้อกูเย็นหมดแล้ว
พอแล้วพอแล้วอ่ะทานเลยทานเลย กำลังร้อน
เนื้อมาจากไหนนะแม่เนี่ย
น้ำจิ้มพอนสึเขาดีมากอ่ะมันหอมแล้วมันไม่เปรี้ยวไม่เค็มไม่หวานจนเกินไปอูมามิมากในความนัวลิ้นของเราอันนี้สันนอกจากออสเตรเลียต้องชิมให้หมด เป็นไงข้างหลังเนี่ยนี่เขาสายเนื้อแก๊งนี้คือสายเนื้อมึงดูพวกมึงดู
เนื้อนี้แหละ
ไม่เอาเอาอีกแล้ว
เออ
เจ้าของร้านเขามานั่งมองอยู่กูต้องเล่นใหญ่ Rachadalai ว้า
อันนี้เนื้อปะเนื้อปะ
อันนี้สงสัยจะหมูแล้ว
น่าจะอ้ำเนื้อดิ
หมูหรือเปล่า
ใครให้มาเถียงกันเนื้อเย็นหมดแล้ว
ไอ้
หมูกินเนื้อไง
สำลักเลย
หมูกำลังกินเนื้อ
สำลัก
สัตว์กินเนื้อไง
เดี๋ยวเร็วเรารีบพูดเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวจะด่าแล้ว
เตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
ไอ้นี่อร่อยมาก
ไม่สนด้วย
คือมันมีมันแทรกมันมีความนุ่มมันมีแบบมันกินซามูไรเข้าไปอ่ะ
เคยกินแล้วเหรอ
มีความรู้สึกว่าถ้าซามูไรกินได้จะรสชาติแบบนี้
เอ้ย
Black Angus นะคะเนื้อสันคอจากออสเตรเลียดูซิว่าเราจะกินคาวบอยเข้าไปสักคนหนึ่ง
อือหือ
ให้ไปขี่ม้าในลำคอเรา
ไปทั่วโลกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อันนี้กินกับน้ำจิ้มงาของเขา
อินเดียแดงกูเนี่ย
แอร์เย็น
ไม่เข้าใจ
พี่คิมต้อง slow motion เคี้ยวเคี้ยวแบบ slow motion แบบว้าวอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวแบบโปรโมชั่น
ร้อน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  slow motion แบบร้อนโอ้
ดา
ไม่
ดาอยู่บ้านเดนิสไม่เล่นด้วยเหรอ ทำไมมาเล่นกับพี่อยู่นั่นน่ะ
ก็พี่คิมเป็นคนทานอร่อยอ่ะ
ดาก็ชอบเล่นกับยาย เอาอะไรดีอาหารทะเลข้ามไปเมื่อวานกูแดกแต่อาหารทะเล
ข้ามได้ด้วยเหรอ
นี่ชิ้นใหญ่ๆเลยอะข้าวหน้าปลาแซลมอนย่างนะดาเธอไม่หิวเลยเห็นฉันกินอย่างเงี้ยดา
ดูมีความสุขมาก
หอมไม่เหม็นข้าวแต่ชอบที่สุดคือข้าว
มันต้องคีบมาแล้วมันติดตะเกียบเลยอ่ะ หนุบหนับหนุบหนับ
มันเป็นเม็ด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 ข้าวเป็นเม็ดเม็ดกลิ้งอยู่บนลิ้นอ่ะ ดีงามมากอ่ะแม่ชิมอาหารญี่ปุ่นเยอะมากในรายการนี้ถ้าถามว่าชาบูร้านไหนดีที่สุดในกินรอบวงอ้าวเดี๋ยวดีที่สุดเดี๋ยวเขาด่า
ก่อนอื่นแม่ปิดหม้อก่อน
แม่ ปิดหม้อ ชิมอาหารญี่ปุ่นมาเยอะเลยนะคะถ้าถามว่าชอบสุกี้ยากิร้านไหนที่สุดตั้งแต่ทำกินรอบวงมาโดนาเบโซ
ถ้า EP หน้าเป็นร้านอื่นก็พูดว่า
ดีที่สุดเลยค่ะชอบที่สุดค่ะ อย่างเงี้ยพลิกลิ้นได้เฮ้ยแต่มันอร่อยจริงๆอร่อยจริงอ่ะ เสร็จแล้วนี่
อันนี้เสร็จแล้วแต่แม่ต่อ เสร็จแล้ว
ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนนี้คนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแต่ทางที่ต้องเสียใจ ไม่เป็นไรหากตอนสุดท้ายเหลือเพียงฉัน แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม
ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
โอ้ยขนลุกคนร้องเพลงร้องเพราะมากเลยอะ
เดี๋ยวเนี่ย
ร้องอะไร
เป็นการร้องครั้งแรกผ่านแมส
ร้องอะไรเพราะขนาดนี้
กดติดตามกด follow อ่ะพี่คิมก่อนค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะกับเจ๊คิ้มกินรอบวงค่ะดูสิว่าเจ๊จะพาใครมากินและจะ featuring เพลงอะไรค่ะ
กดติดตามกด follow กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งรอไว้ได้เลยนะคะ
เจ๊คิ้มจะพามาฟาดเรียบเพราะเจ๊คิ้มกินรอบวง
มันจะวนอย่างนี้นะคะ โอเค แต่ฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว
เอาเลยไหมเดี๋ยวก่อนตัวจริงมาแล้วมึงเอาเลยไหม
และเธอมีฉันเป็น ใจ มันก็คงจะเป็น
เอาใหม่เอาใหม่เอาเลย
เอาเลยเหรอ
เอาเลยคำอะไรที่เขาพูดเรียกติดปากติดปากเดนิสเนี่ยพูดคำนี้อยู่ตลอดแล้วเราจะขำเขาปะ
สมมติเขาเป็นเด็กไทยที่โตมาในเมืองนอกเขาก็จะมีคำไทยที่ผ่านหูแต่ไม่ใช่เป็นคำไทยที่ใช้บ่อย ก็คือเบฟมีเวลาเที่ยวกัน 2-3 วันมีเวลาเหลยเฟยมาก เหลยเฟยอะไรวะ
เลย
เหลือเฟือจูงคุณยายมาจูงคุณยายเวลาไปที่ไหนด้วยกันยายยายครับมาเช็ควรรณภูมิก่อน
หมด
ยายก็อ่ะ อย่างเงี้ย